กลลวงรักคนเถื่อนตอนที่ 9มีเรื่องให้หนักใจแต่เช้าเมื่อปนัสยารับสายจากเบอร์แปลก และนั่นมันก็เป็นเบอร์ของกิติศักดิ์ พี่ขอโทษนะปริม รอบนี้พี่จนหนทางจริงๆ พ่อก็ไล่ออกจากบ้านแล้ว ขอแค่ค่ารถกับค่ากับข้าว พี่จะไปบ้านญาติที่ต่างจังหวัดจะไปหางานทำที่นั่น ให้พี่ไหว้พี่ก็ยอม พี่ศักดิ์จะเอาเท่าไหร่ ทางนั้นบอกจำนวนเงินมาซึ่งจะว่ามากก็มากสำหรับเธอ แต่อาจจะน้อยสำหรับคนอื่นตอนนี้เธอพอจะมีเงินอยู่บ้างเพราะว่าได้มาจากหทัย แถมก็ได้เงินเดือนมาจากปราณอีก สิ่งที่หนักใจไม่ใช่การให้กิติศักดิ์ยืมเงิน แต่เป็นการที่เธอนั้นจะขออนุญาตปราณเพื่อออกไปหาพี่ชายต่างสายเลือดต่างหาก ดูเหมือนมันจะเป็นไปอย่างที่เธอคิด เมื่อขออนุญาตปราณแล้วคำตอบก็คือ ไม่ได้ ปราณดูไม่ชอบใจ ที่เธอไม่เข็ด ยังอยากจะช่วยเหลือคนที่ทำร้ายตัวเอง ทั้งที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันด้วยซ้ำไปปนัสยารับปากว่าจะไม่ออกไปหากิติศักดิ์ก็เลยลองโทรกลับไปแล้วขอเป็นเลขเบอร์บัญชีแทน อีกไม่กี่วัน ก็จะวันเกิดคุณปราณแล้วล่ะค่ะ ปริมไม่รู้เลยค่ะป้าเกียว ลองหาของเล็กๆน้อยๆให้เธอสิคะ คุณปราณน่ะไม่ชอบของแพงหรอก ขอแค่เป็นของที่มาจากใจก็พอแล้ว ป้าเกียวบอกยิ้มยิ้มเธอชอบความราบเรียบของปนัสยา งั้นป้าเกียวพาปริมออกไปข้างนอกได้ไหมคะ ปริมอยากจะหาซื้อของบางอย่างมาทำให้คุณปราณนะคะ จะออกไปทำธุระที่ธนาคารด้วยแต่ว่าไม่กล้าไปคนเดียว ได้สิคะ งานอย่างอื่นเดี๋ยวบอกเด็กคนอื่นๆทำ ออกไปยืดเส้นยืดสายบ้างก็ดีเหมือนกัน ไปกันเลยดีไหมคะคุณปริม ปนัสยารับคำก่อนจะรีบเดินไปล้างไม้ล้างมือ สมองพลางคิดหาของที่จะทำให้ปราณในวันเกิดเร็วๆนี้ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านกลับเจอรถของปราณจอดอยู่ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน มือบางคลำหาโทรศัพท์ตัวเอง ถึงได้รู้ว่าแบตโทรศัพท์ของเธอนั่นหมด ส่วนป้าเกียวก็แยกไปที่บ้านใหญ่ตั้งแต่ลงจากรถแท็กซี่ เคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ทำไมถึงยังทำอีก หรือว่าไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด คำพูดของผมมันเป็นเพียงแค่ลมปากอย่างนั้นสินะ นึกเอะใจ ที่โทรมาหาแล้วไม่รับสาย พอโทรอีกครั้งก็ปิดเครื่องใส่ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นรีบกลับมาที่บ้านเพราะว่าเป็นห่วงคนตัวเล็ก กลัวว่าจะออกไปหากิติศักดิ์ ทางที่เขานั้นเป็นห่วงแทบตาย แต่สุดท้ายเธอก็ยังออกไป คุณปราณ ปนัสยาเรียกชื่อชายหนุ่มเสียงแผ่วเบาไม่ได้โกรธที่เขาพูดเสียงแข็งใส่กัน แต่กำลังเสียใจที่ความเย็นชานั้นมันแผ่ซ่านออกมาจากตัวเขาตั้งหาก ผมรอปริม แต่สุดท้ายปริมก็โกหก มันเหมือนความห่วงใยของเขานั้นมันไม่มีความหมาย กิติศักดิ์เล่นพนันจนหน้ามืดตามัว หนี้ท่วมหัว แม้แต่ไอ้พรตยังตัดหางปล่อยวัด ตัวของพ่อมันเองใช่ว่าจะไม่เล่น แต่ผู้ชายคนนั้นมันยังรู้จักพอ ไม่ได้หลงมัวเมาเหมือนลูกของมัน คนอับจนหนทางมันสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆแค่โทรมาเล่าความเท็จปั้นน้ำเสียงเศร้าๆขอยืมเงินแค่นี้ทำไมมันจะทำไม่ได้ หากปนัสยาออกไปพบกับมัน แล้วถูกตลบหลังเหมือนอย่างที่มันเคยทำกับแฟนตัวเองมันจะเป็นอย่างไรกันล่ะ แล้วการที่เขาโมโหปนัสยา เพราะว่าเป็นห่วงมากเกินไป มันผิดด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ต้องทำมื้อเย็นเผื่อนะ คงกลับดึกเพราะว่าต้องนั่งเคลียร์งานที่บริษัท คนตัวโตว่าพลางคว้ากุญแจรถ ส่วนปนัสยาได้แต่ยืนมองไม่กล้าแม้แต่จะยื่นมือออกไปรั้งชายหนุ่มเอาไว้ แต่ปริมจะรอ กลับมาทานมื้อเย็นที่บ้านกันนะคะ เสียงหวานบอกตามร่างสูงที่ชะงักเพียงเล็กน้อย ก่อนที่เขานั้นจะเดินไปขึ้นรถ และขับเคลื่อนออกจากตัวบ้านไป ทิ้งให้คนตัวเล็ก จมอยู่กับความเศร้าที่กำลังกัดกินใจ ปนัสยาแปลกใจ เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างกระทบกับแขนตัวเอง มันคือน้ำตา ที่ไม่รู้เลยว่ามันไหลรินมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เธอไม่ใช่คนร้องไห้บ่อย แต่ทำไมพอมาเจอกับปราณ เรื่องพวกนี้ถึงได้เกิดขึ้นกันนะ ครั้งก่อนตอนที่ร้องไห้เพราะว่าเจอเรื่องร้ายๆ และเขาก็ปลอบโยน ซึ่งปลดปล่อยความทุกข์โดยไม่อาย แต่ว่ารอบนี้เสียงเตือนข้างใน ร้องบอกว่าเธอกำลังเจ็บปวด ความหวาดกลัวกับความเฉยชาของชายหนุ่มหรือจริงๆเธอกลัวไม่มีที่พึ่งที่พักพิงกันแน่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกนะ คำตอบที่แท้จริงมันอยู่ข้างในนี้ต่างหาก ที่เจ็บเพราะว่าหัวใจมันยังรู้สึกยังมีเลือดไหลเวียนอยู่ เธอรักปราณ เพราะว่ารักก็เลยเจ็บปวด ยามที่เขาไม่ใส่ใจกันเหมือนเดิม เธอผิดเธอรู้และหวังเข้าข้างตัวเองว่าที่เป็นแบบนี้ บางทีเขาก็คงจะเป็นห่วงเธอ กิติศักดิ์อับจนหนทางเพราะว่าไม่มีเงินกินข้าว โดนเจ้าหนี้ตามทวงเงิน คงจะไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ ไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าเสี่ยงขอความช่วยเหลือจากเธอหรอกนะ อย่างน้อยก็ถือว่าทำบุญ เพราะว่าเขาเองก็เคยพามารดาของเธอไปเลี้ยงข้าวเคยซื้อของให้กัน ในขณะที่ลูกอย่างเธอนั้นไม่มีปัญญาทำแบบนั้นเลยจริงๆ การชอบช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าทำอะไรเกินตัว อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน เคยได้ยินคำนี้หรือเปล่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด อย่าให้ความใจดีของเรามาทำร้ายตัวเอง บางคนน่ะ เห็นเราดีแค่ตอนที่ต้องการความช่วยเหลือ คำพูดของปราณมันวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ เธอช่วยกิติศักดิ์ตามกำลังที่มี แต่เรื่องที่กำลังย้อนมาทำร้ายตัวเอง มันกลับไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นความรู้สึกที่เพิ่งเกิดขึ้นมาต่างหากล่ะ ตอนนี้มันยิ่งชัดเจนแล้วว่า เธอรักปราณเขาแล้วจริงๆ ปฏิเสธต่อไปไม่ได้ เหมือนกับของที่กำลังจะโดนพรากจากไป ต้องสูญเสียก่อนถึงจะรู้สึก และเธอไม่อยากเสียเขาไปจริงๆ แม้ปราณจะบอกว่าไม่ต้องรอ แต่ความกังวลกระวายในใจทำให้อยู่ไม่เป็นสุข จะนั่งจะนอน หรือแม้แต่จะอ่านหนังสือก็ยังไม่มีสมาธิ เธอลองโทรไปหาชายหนุ่ม แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็คือ เขาไม่รับสาย อาจจะทำงานอยู่กระมัง เขาบอกว่าต้องเคลียร์งานนี่ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะ4 โมงเย็น ตามปกติแล้ว เขาจะเลิกงาน5 โมง ถึงบ้าน6 โมงกว่าๆ แต่การที่ชายหนุ่มพูดดักเอาไว้ว่าไม่ต้องทำเผื่อ นั่นหมายความว่าเขาจะกลับดึก ดังนั้นเธอตั้งใจว่าจะทำอาหารเย็น ใส่กล่องแล้วนำไปให้เขาที่บริษัท ถือเป็นการขอโทษสำหรับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น เธอผิดเธอรู้ดี เลยอยากจะขอโทษและทดแทนด้วยของบางอย่าง ที่ทำออกมาด้วยความตั้งใจ หวังว่าปราณจะให้อภัยกัน ปนัสยาหิ้วกระเป๋าผ้าที่ข้างในนั้นบรรจุไปด้วยอาหารที่จัดเรียงใส่กล่องอย่างดี เมนูโปรดของปราณเอาไว้กินตอนทำงาน เธอตัดสินใจโทรหาปราณอีกครั้งเมื่อมาถึงหน้าบริษัท เพราะไม่มั่นใจว่าจะขึ้นไปหาเขาข้างบนได้หรือเปล่า หวังแค่ว่าเขาจะยอมรับสายจากเธอ ของขวัญที่ตั้งใจจะทำให้เขานั้นก็กองเอาไว้ที่บ้าน เพราะว่าไม่มีอารมณ์จะทำ คุณปราณคือว่าปริม ปากเรียวบางอมยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะรีบพูด แต่ทว่าเสียงเข้มกลับพูดแทรกขึ้นมาเสียก่อน ฉันทำงานอยู่ปริม ไม่สะดวกจะคุย แค่นี้ก่อนนะ เขาพูดจบ ก่อนที่สายจะตัดไปแบบไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว แต่มันกลับไม่ทันแล้ว ปราณวางสายไป โดยที่ใจร้ายมากในความรู้สึกของเธอ แล้วแบบนี้จะเอาของขึ้นไปให้เขาได้อย่างไรกัน หญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ เห็นทีอาจจะต้องกลับบ้าน หากไม่ยอมให้เธอขึ้นไป ร่างบางก้าวขาเข้าบริษัท ที่ครั้งหนึ่งเคยทำงานที่นี่มาก่อน หากไม่มีใครทักเธอ เธออาจจะเนียนๆขึ้นไปข้างบนที่ชั้นทำงานของปราณ ชั้นไหนห้องไหนเธอเองก็พอจะจำได้ แต่ยังไม่ทันจะเดินไปที่ลิฟต์สายตาไม่รักดีของตัวเอง ได้เหลือบไปเห็นร่างสูงที่คุ้นตาเหลือเกิน แน่นอนว่าเธอจำได้ไม่ผิด ไม่ได้ตาฝาดหรือว่าเพี้ยนไป ที่เห็นว่าปราณกำลังเดินไปอีกทาง และที่สำคัญ ข้างกายของเขานั้น มีผู้หญิงอีกคนเคียงข้างไปด้วย ไพลิน เธอจำได้ไม่มีวันลบเลือนว่าคือหญิงสาวคนนั้น เป็นคนรักเก่าของชายหนุ่มแถมยังเคยมีเรื่องก่อนหน้านี้กับเธอจนเกือบจะทะเลาะกันบานปลาย ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอกำลังคิดอะไร แต่ที่รู้ๆขามันก้าวฉับไว เดินตามหลังสองคนนั้นไปติดๆโชคดีที่พวกเขานั้นไม่ได้ไปที่รถ ไม่อย่างนั้นเธอคงจะต้องเสียเวลาโบกแท็กซี่ตามไป แถมบางคันก็เรื่องมากไม่ยอมรับผู้โดยสารอีกด้วย คุณปราณ ปนัสยาเรียกชื่อชายหนุ่มเสียงแผ่วเบา เมื่อเห็นว่าเขาพาไพลินเดินเข้าร้านอาหารหรูไป เธอเหลือบมองของในมือที่ตั้งใจทำอย่างประณีต อาหารราคาถูกๆคงไม่มีค่า มันคงเทียบไม่ได้กับอาหารราคาแพง ภาพบาดตาบาดใจ ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ ทำให้ปนัสยาสูดลมหายใจเข้าปอดลึก เธอไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ ในเมื่อปราณเคยบอกเอาไว้แล้วว่า เขาจะไม่มีวันกลับไปคืนดีกับไพลิน และใช่ เธอไม่รู้อะไรเลยจริงๆยิ่งมองมาจากตรงนี้ตรงที่ยืนอยู่ มันก็ยิ่งเห็นภาพชัดเจนแล้วจริงๆว่าผู้หญิงอย่างเธอไม่คู่ควรกับปราณเลยสักนิด ไม่ว่าจะเทียบด้านไหน เธอก็สู้ไพลินเลยไม่ได้จริงๆอ้าว คุณปริม มาทำอะไรที่นี่ครับ ปนัสยาสะดุ้งเมื่อมีคนเข้ามาทัก พอหันไปมองก็พบว่าเป็นนาที สีหน้าของชายหนุ่มแลดูตกใจพอสมควร ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะตกใจไปทำไม หรือเพราะกลัวว่าเธอจะเห็นว่า เจ้านายของเขานั้น มากับผู้หญิงคนที่ชื่อว่าไพลิน คือว่าปริมทำอาหารเย็นมาให้คุณปราณนะคะ ยกถุงผ้าในมือให้ดูก่อนที่จะมองกลับเข้าไปในร้านเหมือนเดิม ฉับพลันหัวใจดวงน้อยๆกระตุกวูบเมื่อสายตาปะทะเข้ากับเจ้าของดวงตาคมกริบ แวบหนึ่งเธอเห็นประกายไฟเล็กๆในตาของปราณ ก่อนมันจะเปลี่ยนเป็นราบเรียบเหมือนเดิม ร่างสูงลุกขึ้น เขาพูดบางอย่างกับไพลินแล้วเดินออกมา ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็มองมาที่เธอเช่นกัน รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้าของหล่อนจนหน้าหมันไส้ ปริมมาได้ยังไง คนที่เพิ่งเดินออกมา ถามขึ้นในขณะที่คิ้วขมวดเข้าหากันแน่น เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอโทรไปหาแต่กลับบอกว่าติดงาน หรือว่างานของเขา จะเกี่ยวกับอดีตคนรักอย่างไพลิน เธอรู้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังโมโห รวมไปถึงน้อยใจ รู้อีกว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น เพราะว่ายังมีความผิดติดตัวอยู่ด้วย แต่อารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ในใจ มันไม่อาจห้ามได้ เอามื้อเย็นมาให้นะคะ แต่ว่าคุณปราณคงไม่ต้องการมันแล้ว ปนัสยาเหยียดยิ้มให้กับความน่าสมเพชของตัวเอง นาทีเห็นท่าไม่ดีจึงถอยหลังหลบฉากไปก่อนเพื่อที่จะได้ให้เจ้านายคุยกัน บอกว่าไม่ต้องทำยังไงล่ะ เหมือนจะหงุดหงิดพอสมควร ดูได้จากการเสยผมลวกๆคล้ายกับว่าไม่สบอารมณ์ หรือจริงๆอาจจะโกรธที่เธอมาขัดจังหวะ ปริมไม่รู้นี่คะ เป็นห่วง กลัวว่าคุณจะลืมทานข้าว ก็เลยตั้งใจทำมาให้ เธอรู้ว่าจริงๆคุณมีนัดกับอดีตคู่ขา อ๋อไม่สิ ต้องคนรักสินะ ถ้ารู้ปริมก็คงจะไม่ทำ อย่ามาประชดประชันผมไม่ชอบ กลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตามไป นาทีมานี่ ปนัสยาเม้มปากเข้าหากันแน่น เมื่อปราณไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แถมยังไล่เธอกลับไปอีก ปริมไม่กลับ จะรอกลับพร้อมคุณปราณค่ะ ทำไมถึงได้งี่เง่า ฉันต้องทำงานนะปริม งานอะไรเหรอคะ งานนอกหรือว่างานใน หรือว่างานเสริมแบบที่คุณจ้างให้ปริมทำคนตัวเล็กแค่นเสียงพูดนั่นทำให้ปราณถึงกับโกรธจัด ที่หญิงสาวดูถูกเขารวมไปถึงดูถูกตัวเองด้วย หยุดทำตัวน่ารำคาญแบบนี้นะปริม ปนัสยาหน้าซีดเผือดกับคำต่อว่า สำหรับเธอแล้วจะต่อว่ายังไงก็ได้ แต่คำว่าน่ารำคาญ มันค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจของเธอพอสมควร อีปริม มึงนี่มันน่ารำคาญจริงๆอีลูกเวร จะไปไหนก็ไปเลยไป ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาไว้ค่อยคุยวันอื่นต่อก็ได้นะปราณ วันนี้กลับบ้านไปกับปริมเขาก่อนเถอะ ดูท่าน่าจะต้องเคลียร์กันยาว ไพลินที่ไม่รู้ว่า ออกมาตั้งแต่ตอนไหน ตบบ่าอดีตคนรักเบาๆไม่ต้องมาทำเป็นหวังดี ปนัสยาพูดดักคอ ราวกับว่าล่วงรู้ความคิดของไพลิน ต่อหน้ากับลับหลังเหมือนกันคนละคน เกลียดนักไอ้พวกตีสองหน้า ไม่ต้องหรอก คุยวันนี้ให้มันจบๆไป ฉันต้องทำงาน ไม่มีเวลามานั่งแจกแจงเรื่องไร้สาระให้ใครฟังในตอนนี้ กลับบ้านไปซะปริม ก่อนที่จะทำให้ฉันโมโหไปมากกว่านี้ เรื่องเก่ายังไม่ทันเคลียร์ หญิงสาวก็สร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาทำให้เขาปวดหัวได้อีก แต่ว่าปริมอยากกลับพร้อมคุณปราณ บอกให้กลับ เดี๋ยวนี้ คนตัวโตเน้นคำพูดชัดๆอีกรอบ นาทีไปส่งปริมที่บ้าน ปราณอย่าทำเสียงดุแบบนั้นสิ ปริมจะร้องไห้อยู่แล้วนะนั่น ไพลินแซงบอกด้วยความเป็นห่วง จึงได้รับสายตาตวัดใส่จากปนัสยา ไม่ต้องหรอกค่ะ ปริมมาเองก็กลับเองได้ ไม่ต้องลำบากคุณนาทีหรอก เธอบอกปฏิเสธไป ยิ่งทำให้ใบหน้าคมคาย ดูเคร่งขรึมมากกว่าเดิม คือว่า นาทีได้แต่ยืนอ้ำอึ้ง ไม่รู้ว่าจะทำตามคำสั่งของคนไหนดี ปล่อยเขาไปนาที อยากจะกลับเอง หรือว่าอยากจะไปไหนก็เชิญ เราเข้าไปคุยกันข้างในต่อเธอลิน เสียเวลามามากพอแล้ว ประโยคแรก เขาบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชาจนถึงขั้วหัวใจ รวมไปถึงสายตาว่างเปล่านั่น ส่วนประโยคถัดมานั้น น้ำเสียงดูนุ่มนวลมากกว่า และเขาก็ใช้พูดกับไพลิน ไม่ใช่เธอ ปราณแตะข้อศอกผู้หญิงคนนั้น ก่อนจะเดินกลับเข้าไปนั่งในร้านอีกรอบ โดยปล่อยให้เธอ ยืนอยู่ตรงนี้ ไร้ความห่วงหา หรือว่าความสนใจ ปนัสยา ใช้เล็บจิกข้างลำตัวเอาไว้แน่น เพื่อข่มกั้นน้ำตาเอาไว้สุดฤทธิ์ เมื่อความน้อยใจ ตีแล่นขึ้นอกจนจุกไปหมด กระพริบตาทีๆ เพื่อขับไล่ความร้อนชื้นรอบกระบอกตาออกไป ก่อนจะหันไปหานาที ที่ยืนทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เลยยื่นถุงผ้าไปให้ คุณนาทีเอาไปทานได้เลยนะคะ ปริมทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ กับแกงเขียวหวานไก่มาให้ คุณปราณเขาไม่น่าจะทานแล้วล่ะค่ะ ปริมกลัวว่ามันจะเสีย ขอบคุณมากครับ แต่คุณปริมให้ผมไปส่งที่บ้านเถอะนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ปริมกลับเองได้ ว่าจะแวะซื้อของใช้ส่วนตัวด้วยพอดี ปฏิเสธอีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้เธออยากหาที่สงบจิตใจ ก่อนที่จะกลับเข้าไปที่บ้าน ยังไงก็ระวังด้วยนะครับ มีอะไรรีบโทรหาผมได้ทันที ขอบคุณนะคะ ทานให้อร่อยค่ะ หญิงสาวโค้งศีรษะให้หนึ่งครั้ง แล้วก็เดินออกมา หันกลับไปมองในร้านอีกครั้ง ก็ยังพบว่า ปราณกำลังนั่งคุยกับไพลินตามที่คิด เขาไม่แม้แต่จะหันมามองเธอสักนิด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลลวงรักคนเถื่อนตอนที่ 9 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ ก็มีหวานก็ต้องมีขมกันบ้างนะคะทุกคนก็ปะปนกันไปเนาะสำหรับชีวิตคู่รักนะคะ ตอนนี้เนี่ยหนูปริมของเราก็เรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆเลยเนาะโดนเข้าใจผิดเข้าจนได้ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับนางเอกของเราด้วยนะคะว่า พระเอกของเราเนี่ยจะมารู้ความจริงตอนไหนกัน ส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริง ๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านอย่างเราแล้วก็ทางนักเขียนด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ